ครับสวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ ที่บ้านสวนสันเรา เช้านี้เราก็จะไปปั่นจักรยานกันนะครับ ไปเขื่อนกิ่วลม แล้วค่อยกลับ มาทำสวนกัน บัดดี้ก็จะมาเสนอหน้า ไปกันครับ อากาศดีครับเช้านี้สบายๆ ไปกันเรื่อยๆครับเพื่อสุขภาพ เช้านี้ก็อากาศดีมากนะครับ เส้นทางจากสวนเราไป ช่วงนี้ก็ เช้าก็จะมีหมอกเหมือนกันครับ วันนี้เราก็ หลังจากไม่ได้ปั่นมาหลายวันนะครับ วันนี้ก็จัดสักหน่อย ตามกันไปครับ ครับในการออกปั่นจักรยานเนี่ยเราต้องเตรียมอะไรบ้างครับ บางทีน้องๆมือใหม่ หรือมือเก่าไม่ได้ปั่นมานาน นะครับ อาจจะหลงลืมกันไป ขั้นแรกเลยก็ต้องเตรียมจักรยานที่เราจะ ปั่นกันนะครับ
Lap three. two minutes sixteen seconds.
เช็คสภาพมันให้พร้อมนะครับ
Clock speed
เช็ค
twenty-four kilometers per hour.
การหล่อลื่นยางอะไร ต่าง
ten minutes thirty-eight seconds three kilometers.
ๆให้มันโอเคนะครับ เกียร์เกิด
Heart rate one hundred nine beats per minute.
จากนั้น ก่อนที่เราจะปั่นนะครับ อย่างเราจะปั่นเช้ากลางคืนเราก็ต้องพักผ่อนนะครับ เพื่อให้ร่างกายพร้อมที่จะ มาปั่นในตอนเช้านะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม อื่นๆนะครับ ก็พวก กระติกน้ำอย่าลืมว่าน้ำนี่สำคัญ ปั่น พวกไมค์จักรยานนะครับ เครื่องมือ ยางอะไหล่ สูบ ครับยิ่งเราปั่นคนเดียวก็ต้องเตรียมให้ครบนะครับ แต่ถ้าเราเริ่มปั่นใหม่ๆก็พยายามปั่นให้มัน สปีดคงที่ครับยังไม่ต้องเร่งครับ ให้ร่างกายมันได้รับการ warm up ก่อน ไปสักห้าโลสิบโลค่อย เริ่ม up speed นะครับ ก็ลองดูครับ เราก็ปั่นกันไปดู สำคัญเวลาเราออกปั่นจักรยานอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องหมวกนะครับ หมวกปั่นจักรยานนะครับ แล้วก็แว่นตา นะครับ เพราะมันเป็น อะไรที่ไม่ต้องติดตัวนักปั่นเราตลอดนะครับเพื่อความปลอดภัย แล้วเราก็จะปั่นได้สนุกครับ อีกอย่างคือเรื่องของชุดปั่นจักรยานนะครับ
Lap five.
ถ้าเริ่มต้น ก็
Minutes eleven seconds. Lap speed
ถ้ายังไม่คุ้นในเรื่องการใส่ชุด
seven point four kilometers per hour.
ใส่กางเกงปั่นก็ อาจจะ
eight minutes five seconds five kilometers.
ลองใส่
Heart rate one hundred forty-six beats per minute.
ชุดแบบเหมือนเราไปออกกำลัง กายก่อนก็ได้นะครับ แต่เมื่อเราปั่นไปสักพักเราก็จะรู้ว่า ถ้าเราใส่ชุดปั่นเนี่ยเราจะสามารถปั่นได้ดีนะครับ อย่างน้อยเราก็ไม่เจ็บก้น นะครับ ก็เป็นพื้นฐานในการออกมาปั่นง่ายๆนะครับ อย่าไปซีเรียส นี่ครับมันมีหมอกนะครับเส้นทาง จากบ้านสวนสันเราไปเขื่อนกิ่วลมนะครับ เส้นทางน้ำปั่นครับไม่มีรถเยอะครับ สบายสบาย เป็นเส้นทาง สองข้างทางเป็นป่าธรรมชาตินะครับ เราก็จะชื่นชม หมู่บ้านสองข้างทาง ครับก็จะมีวิวให้เรา ชมไป การปั่นแล้วมันมีวิวชมนี่มันก็ทำให้เราไม่เหนื่อยนะครับ เรารู้สึกสนุกเหมือนได้ ออกกำลังกายและได้ท่องเที่ยวไปด้วย มาเราก็จะมีเจอเพื่อนๆนักปั่นนะครับ ที่ปั่นในเพื่อนเส้นนี้ ครับสวัสดีครับ ดูครับนี่ หมอกครับ
Lap six.
ได้
Five seconds.
ความเย็นจากหมอกเลยนะ
Lap speed twenty-eight point nine kilometers per hour.
นี่ขนาดยังไม่หน้าหนาวแค่ฝนหน้าฝนอยู่
Minutes thirty seconds six kilometers.
กลางกลางหน้าฝนประมาณนั้น
Heart rate one hundred
แต่อากาศช่วงเช้าก็จะดีมาก ถ้าฝนไม่ตก ครับในการปั่นออกกำลังกาย หรือปั่นจักรยาน จะเพศ ไหนก็แล้วแต่นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของน้ำนะครับ บางทีเราปั่นไปแล้ว เราไม่ได้สนใจเรื่องการกินน้ำนะ มันจะทำให้เกิด กล้ามเนื้ออ่อนล้าเกิดตะคริวอะไรได้นะครับ คือน้ำเนี่ยเราต้องจิบเป็นช่วงๆไปนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่นะครับก็ จะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ แต่พวกระดับโปรระดับ ที่ ปั่นมานานก็จะรู้นะครับว่าน้ำเป็นสิ่งสำคัญ อีกเรื่องที่ น้องๆมือใหม่ คงอยากจะถามว่าเราเริ่มปั่นเราจะ ซื้อจักรยานประเภทไหนดี จะเสือหมอบหรือเสือภูเขา เท่าที่ประสบการณ์ในการปั่นมานะครับ ถ้าเราคิดว่าเรา จะปั่น ทางเรียบอย่างเดียวนะครับ แนะนำให้ซื้อเสือหมอบเลยครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า อย่างน้อยเราก็จะได้ใช้แรงในการปั่นน้อยกว่าเสือภูเขานะครับ แล้วเดี๋ยวนี้เสือหมอบ มีหลายราคานะครับให้เราเลือกซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น
Lap one. Seventeen seconds.
ลองดูครับ
Top speed twenty-six point one kilometers per hour.
ครับอีกเรื่องที่สำคัญที่เวลาเราออกปั่นก็คือเรื่องของ เอ่อ การ ของกินนะครับ ที่ให้พลังงานเราในการปั่น อย่างเราปั่นตอนเช้านะก่อนเราจะออกมาปั่นอย่างน้อยเราก็ต้องกินอะไรมาก่อนครับพวกย่อยง่ายๆพวก โอวัลตินขนมปังอะไรประมาณนี้ แล้วเราก็ต้องพก ของกินระหว่างทางมาด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าเราปั่นที่มันยี่สิบกิโลขึ้นไปนะครับ พลังงานเราก็จะใช้ไปเรื่อยๆพกของกินง่ายพวกช็อกโกแลตพวกอะไร ครับ เพื่อจะเราได้กินแล้วให้พลังงานระหว่างการปั่นนะครับ เราก็จะปั่นได้เรื่อยๆนะครับไม่หมดแรงก่อน นะครับอย่าลืมของกินด้วย เวลาออกปั่นนะครับ อีกเรื่องก็คือเรื่องของ ขยะนะครับของกินที่เรา กินแล้วเนี่ยพวก ถุงพวกอะไรห่ออะไรต่างๆเราอย่าไปทิ้งข้างทางนะครับมันเป็นขยะ เราต้องสร้างวินัยในการเป็นนักปั่นที่ดีนะครับ ต้องหาทิ้งถังขยะที่เขาจัดไว้หรือว่า ถ้าอยู่ในป่าไม่มีจริงเราก็เก็บใส่กระเป๋ากลับบ้านนะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับอย่าทิ้งขยะ ตามถนนนะครับเวลาที่กินของกินแล้วนะครับ เมื่อกี้เราก็จะปั่นไปดูหน้าเขื่อนครับ แต่ตอนนี้ก็เขื่อนยังไม่เปิดให้เข้าชมนะครับ ถ้า เพื่อนๆนักปั่นจะมาปั่นเข้ากิวลม ช่วงนี้ก็ยังไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปั่นไปรอบๆด้านข้างเขื่อนดูครับ
Rate one hundred thirty beats per minute.
นี่ก็จะ เป็นเส้นทางด้านข้างเขื่อน ที่ ก็จะมีเนินให้เรา ลองปั่นขึ้นไปเล่นดูนะครับ ดูที่มันความชันกี่เปอร์เซ็นต์ครับตรงนี้ เป็นบริเวณจาก ท่อส่งน้ำที่หน้าเขื่อนลงไประบบประปาของลำปางนะครับ ครับถนน ด้านข้างเขื่อนกิ่วลมนะครับ เนินความชันก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอได้แรงอยู่ ลองดูครับ ครับถนนเส้นทางข้างเขื่อนกิ่วลมนะครับ ตรง ที่มีท่อน้ำท่อส่งน้ำนะครับ ก็เป็นเส้นทางที่ นักปั่นมา ทดสอบกำลังขากันได้นะครับ นิดนึง เปอร์เซ็นต์ความชันก็ประมาณตั้งแต่ห้าถึงสูงสุดประมาณ สิบเอ็ด สิบสองครับ ประมาณนั้นไม่ชันมาก ก็พอได้ใช้กำลังนะครับ เสือหมอบหรือมือใหม่ก็น่าจะมาได้สบายนะครับ ก็ใครที่อยาก ปั่นกับธรรมชาติมาเส้นทางเขื่อนกิ่วลมช่วงนี้เขื่อนปิดนะครับ ก็ปั่นมาเส้นข้างๆนี้ได้นะครับ แล้วก็กลับ ครับเดี๋ยวเราก็ ปั่นกลับจาก สันเขื่อนกิ่วลมนะครับ กลับไปสวนสันเราครับ ขาลงมาก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า ทางมันค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ สำหรับ ถ้าเป็นน้องๆมือใหม่ก็อย่าใช้ความเร็วเกินครับ มันจะ เกิดความอุบัติเหตุได้นะครับ ก็เส้นทางสนุกๆครับวันนี้ ข้างๆเขื่อนกิ่วลมครับ ไม่ได้ไปหน้าเขื่อนก็มาข้างเขื่อนนะครับ จะมี Amazing ตรงนี้หน่อยนึงนะครับ เป็นสะพานน้ำนะครับ ข้างในลำปางเราเองก็คงมีไม่กี่ที่นะ ที่เป็น สะพานสำหรับส่งน้ำ หน้านี้ก็จะเปิดน้ำเต็มที่ครับทำเกษตรครับไปเห็น เส้นทางปั่นเพื่อสุขภาพเรา จากสวนสัน ไปถึงกิ่วลมนะครับ ก็เป็นเส้นทางน่าสนใจเรื่องต้นไม้ เช้าๆไม่มี สบายสบาย อากาศร่มรื่น มีต้นไม้สองข้างทางครับใบไม้ร่วงก็จะน้อย สนใจก็แวะมาหาเราได้นะครับที่สวนสัน พาปั่นได้ จริง สำหรับมือใหม่ ถ้าระดับโปรนี้ก็คงไปไกลกว่านี้ นี่เราก็เน้นปั่นเพื่อสุขภาพครับสบายๆ ครับเราก็กลับมาที่สวนสันแล้วครับ วันนี้เช้านี้เราปั่นจากสวนสันไปเขื่อนกิ่วลมมานะครับ ปั่นเพื่อสุขภาพครับ แนะนำเส้นทางเพื่อ นักปั่นมือใหม่ด้วย ก็วันนี้ ที่ปั่นเราก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเสร็จนี้เราก็จะพักผ่อนแล้วก็ทำสวนต่อครับ สวัสดีครับ